มันได้มาจูบ ปลา น้องปลา น้องปลาหมอลำเสียงเด็ดพี่น้องจูบบกแล้ว มาลุ้นนำกันว่ามันสิได้หลายหรือบ่ บ่าวอินดี้ เป็นผู้ตึกแห ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมันหรือบ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง เต็มแหบาทเนี่ย จมขึ้นมาจมขึ้นมา สิได้สี่คนหาม สามคนย่อหมดเลยพี่น้อง เต็ม แห จมมาจมมา ปลาตัวพี่น้อง บ่าวอินดี้
มาโพสพี่น้องมาโพสบาทนี่ โอ้เฮียซานั่นไปเสร็จเลยบาทนี่
ใช่แหละอันนั้นว่าเก็บนะ
มันมัน
มันจะโคตรอยู่ได้การตึกแหนี่
บ่าวอินดี้
แฮจังแม่ปะ
เอามาเอามาทำทงน่ะ
มันเกินเนาะเขาก็เลย
เอาแม่แม่ มาเองมาแม่
เนาะ มันเกิน
เกิดอยู่นะ
ถึกหลายอยู่ มันหนักมีแต่ขี้ตมพี่น้อง ปลาหลายปลาถือขี้ตมบ่อยากงามปานใดต้องล้างซะก่อนเนาะ
เอายังคือดับ
เอาแม่แม่นี่
ใช้แล้วแนวใส่นะ
นี่แล้วใส่ก้อนเลยนะนี่
โอ้
ไปดี เอฟ ซี
บ่าวทัศพลคนโก้พี่น้อง มื้อนี้มาจูบปลาพาย น้องทศ พลคนโก้ หนุ่มหล่อๆพี่น้อง ตอนนี้กำลัง เอาปลา ตึกแห บ่าวอินดี้เพิ่นตึกขึ้นมา
โสด
รอรุ่นรอบใหม่อีกพี่น้องรอเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใด
ที่ให้บริษัทสมมติลองเบิ่งเนาะบาทนี่
จูบ จูบปลา จูบบกแล้วก็เอาแหมาตึก
ฮะไอ้อีกวะ
เอาบ่าวอินดี้ บ่าวอินดี้หากินหมัน
เอาให้ลุงเพชรซะบาทนี่ เพิ่นผู้แซมแน่
น้องก็เป็นของหมอลำเสียงเด็ด
ยังแหละ เราเป็นส่วนไหน
เอาสิแนมๆมาทางพี่ในที่
โอ้เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นโซ่ก่อน
หมอลำก็ได้ โอ้ยโซ่หลายก็บ่ได้เด้อเว้ยบ่ให้โซ่ได้ เบิ่งสิตึกแหเบิ่งพี่น้อง
เอามวยใส่ก็มวยหัวบาด เอาเอ้ย โอ้ยยังอะไรคือรุดมือรุดมีดไปละบาทนี่
รอลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่ เจ้าของน้องเพิ่นสิตึก ให้พี่น้องเบิ่ง เราลุ่นไปนำกันว่าสิมันหรือบ่พี่น้องบัดนี้ เต็มเผาอัญญะเลย ป้าตัวพี่น้อง เต้นสนั่นเนาะ มือกล้องกับบ่กล้าลงไป เพราะว่าขี้ตมหลาย ยืนอยู่ไกลอาจจะบ่เห็นคักปานใด มันอยู่ไกลพี่น้อง ซูมกล้องมาเบิ่งไกลๆเบิ่งก่อน ป้าตัวพี่น้อง เต้นสนั่นเลย ปลาคอปลาคอพี่น้องมาสั่น อยู่หนอง เอาจมขึ้นมาพี่เลย หมอลำเสียงเด็ดเพิ่น เราลุ้นน้ำกัน โอ้หลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เต็มแห เต็มแหเลย นี่ เต็มพอเนี่ยหากินมานพี่น้อง มีแต่ปลาปาก มาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้อง สิได้กินปลาน้ำเพิ่นนี่แหละ ทางหมอลำเสียงเด็ด ก็บ่ได้ลงคลิป หลายมื้อเลยพี่น้อง เนื่องจากว่ายากเวียกยากงาน เพิ่นก็ยังท่องกลอนลำบ่ทันได้ว่าซั่น ก็เลยรอฟังซะก่อน เอาการทำคลิปก็สิจบส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันอยากแดดแน่มื้อนี้